ก็ ถวายปัจจัยเนี่ยถวายได้แต่ต้องผ่านไวยาวัจกร ผ่านผู้ทำธุระแทนสงฆ์ ตัวภิกขุเนี่ยรับโดยตรงไม่ได้นะผู้เจ้าบอกอันหนึ่งภิกขุใดรับก็ดีให้รับก็ดีซึ่งทองเงินหรือยินดีทองเงินอันเขาเก็บไว้ให้ก็ดีเป็นนิสสัคคิยปาจิตตี ถูกปรับอาบัติปาจิตตีเงินทองเป็นนิสสัคคีต้องสละทิ้งท่ามกลางสงฆ์ วิธีผู้เจ้าตรัสไว้ในนิสสัคคีข้อที่10แล้วที่พระราชาส่งทูตเอา <coughs> เงินมา ภิกขุปฏิเสธ ทูตก็ถามว่าไวยาวัจกรมีไหมภิกขุก็ผู้เจ้าให้ภิกขุแสดงไวยาวัจกรว่าคนนั้นแลเป็นไวยาวัจกรของภิกขุทั้งหลาย ให้แสดงชนทำการในอารามหรืออุบาสกให้เป็นไวยาวัจกรด้วยคำว่าคนนั้นแลเป็นไวยาวัจกรของภิกขุทั้งหลายเข้าใจไหม อย่างนี้ เราควรมีพระพุทธรูปหรือไม่นะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องไปเปลืองเงินขวนขวาย ถ้ามีแล้วจะไม่ต้องมีก็ได้แล้วแต่ แต่ถ้ามีแล้วยังเอาไว้อยู่ก็พยายาม อย่า พลัดหลงไปสู่มิจฉาทิฏฐิว่าพระพุทธรูปนั้นเป็นของศักดิ์สิทธิ์ มันจะเป็นมิจฉาทิฏฐิทันที ถ้าเรามองเป็นเพียงว่าเป็นตัวแทนพระพุทธเจ้ากราบเพื่อระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันนั้นไม่ได้ผิดอะไร เข้าไปหาคำสอนพระศาสดานะ เพราะพระเจ้าเนี่ยไม่เคยบัญญัติเรื่องรูปปั้นรูปหล่อไม่มีแต่ถ้ามีแล้ว เราไม่ได้ไปยึดว่าสิ่งนั้นเนี่ย นะเป็นก้อนศักดิ์สิทธิ์โดนบันดาลอะไรได้ไปบนแล้วสำเร็จไปขอไปอ้อนวอนก็ไม่เป็นไร นะ แต่ก็ระวังว่าลูกหลานเราจะเข้าใจผิดเห็นแม่กราบไหว้ทุกวันเลย นะตอนหลังลูกนะจะมาบนพระพุทธรูปนะนึกว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์เราก็ต้องสอน สัมมาทิฏฐิให้กับลูกนะเพื่อให้ลูกเนี่ยละมิจฉาทิฏฐิแบบที่หนึ่งว่าสุขทุกข์หรือกรรมเกิดจากผู้อื่นบันดาล บอกไม่มีนะลูกนะ ก้อนดินก้อนหินก้อนทรายก้อนกรวดอะไรเนี่ยบันดาลอะไรให้ลูกไม่ได้ ลูกต้องประพฤติกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมอันเป็นสุจริตนะถึงจะ เป็นผลดีต่อลูกร่ำรวยนะเพราะอะไรเกียรติยศชื่อเสียงเพราะอะไรผู้เจ้าบอกเหตุปัจจัยไปหมดแต่ไม่มีเรื่องสิ่งเหล่านี้นะ